สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับ วันที่ 9 เข้า 65 วันนี้เหมือนเดิมครับ แทนสูตรได้เลย ก่อนที่จะทำสูตรกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ปุ่มสีแดงๆ มาเริ่มกันเลยครับ แทนสูตรม้าขาวปกติได้เลยครับ คูณ 4 บวก 5 บวก 5 บวก 6 5 คูณ 100 คือ 0 บวก 6 บวก 0 บวก 6 7 คูณ 6 บวก 0 บวก 5 บวก 6 9 คูณ หลักหน่วยคือ 5 บวก 4 บวก 0 บวก 5 แทนค่าได้เลยครับ เท่ากับ 28 เท่ากับ 12 7 คูณ 6 บวก 5 บวก 6 เท่ากับ 53 9 คูณ 5 45 เท่ากับ 54 ครับ แล้วสูตรก็เอามา หลักหน่วยเอามาบวก 1 บวก 1 บวก 1 1 นะครับ จะได้เท่ากับ 9 เท่ากับ 3 เท่ากับ 4 เท่ากับ 5 นะครับ วันนี้เลขเด่นผมจะให้ 3 3 กับ 8 ครับ 8 แล้วตัวเจาะจะมี ตัวเจาะให้ 3 3 2 3 3 3 5 3 9 นะครับ 8 1 8 3 8 5 8 9 ครับ เลข 3 ตัวนะครับ ให้ 3 8 1 3 8 3 3 8 5 3 8 9 นะครับ ส่วนเลขวิน เลขวินก็จะมี 8 2 3 4 5 9 นะครับ จับวินเลข 2 ตัว 3 ตัวได้เลยนะครับ หรือวิน 4 ตัวก็ยังได้นะครับ สูตรนี้ ถ้าพี่คนไหนชอบกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆใน YouTube ได้เลยครับ ขอบคุณครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ